ครับนี่ชัดๆ สามสิบเจ็ดจุดสาม โวลต์ พอเอามาผ่านตัวตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ ดี ซี Buck Converter แล้วเราก็ปรับลดแรงดัน นี่ปรับโดยหมุนนะครับ หมุนตัวนี้ ตัวนี้จะปรับได้นะครับนี่ เป็นไขควงแบนเล็กๆ ไขควงไฟฟ้านะครับ ปรับหมุน ลดไฟลงมาให้เหลือ เก้า โวลต์ พัดลมตัวนี้ใช้ไฟอยู่ เก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้แดดไม่มี แดดหุบ ก็ยังสามารถใช้งานได้ เอาไฟจากแผงนะครับ ต่อเข้านี่เลย อิน แล้วเอาตรงนี้ เอามาเข้าพัดลมเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้พัดลม นี่นะครับ ลมแรงด้วย อันนี้ทำงานมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ แปดเก้าโมงเก้าโมงนะครับ สตาร์ทได้เลย พอมีแสง เพราะแผงมีความเข้มข้นนะครับ พอจะผลิตไฟออกมา ให้เราได้ใช้งานทุกวัน ตัวนี้ไม่มีแบตเตอ